วันนี้จะพามาหาหน่อไม้ไปแกงจืดนะคะทุกคน นี่ ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วก็ ออก ออกไม่ค่อยเยอะเนาะ มันจะเล็ก จะเล็กนะคะ จะไม่ใหญ่ อย่าไปตีมันปุ้ม เล็กๆแล้วก็เอา เราจะแกงจืด นี่ เดี๋ยวดูตรงนี้อีก กำลังออก ตุ๊บ โยนเอา ในอีก นะ ข้างบน จะไม่ค่อยโตนะจะไม่ค่อยใหญ่จะเล็ก เพราะว่า หมดฤดูฝนแล้ว น้องก็จะ ไม่ค่อยใหญ่ แรงเล็กๆน้อยๆเราก็เอาหมด โยนไป มีไหมฝั่งเนี้ย น่าจะไม่มี เดี๋ยวไปตัดอยู่ต้นนู้นอีกข้างใน ข้างในจะมีต้นหน่อไม้อีกนะคะ จะพาไปตัด มา จะอยู่ตรงโน้น เดิน ชมบรรยากาศตอนเย็นๆผักมีหลายชนิด แล้วแต่เราจะเลือกกิน มะม่วงสามฤดูก็เริ่มออกแล้วแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เห็นแต่ดอกนะ เห็นแต่ดอก ถึงก่อนนี้ละ เอาไปแกงจืด นี่แค่นี้ก็ได้นะเนี่ยแกงจืด นี่ แกงจืด อันนี้ก็น่าจะโดนกระรอกหรืออะไรกัดเนี่ย หักเอาด้วย สงสาร เนี่ย ตัดเอาเลย นอน ปฏิเสธก่อน ถ่ายคลิปอยู่ โทรมาช่วงถ่ายคลิปพอดีโอ้ นี่ ไว้ เห็นไหม นี่ หน่อไม้ นี่ เออ เอามา เอาออก นี่ กำลังขึ้น เอาไว้ก็ไม่ทันเขาหรอก ก็มีคนมาหา นี่ หมดยังนี่ เจออันใหญ่ตัวใหญ่ มีคนหา ไม่มีคนมา นี่ อันใหญ่ นี่ แขนง หักเอา แขนง ดูอีก ดูเพื่อความแน่ใจ ฝั่งนี้ ว้าว ใหญ่ๆเลย เนี่ย หน่อไม้ โชคดีของเราไปยังไม่มีใครมาหา <laughs> ข้างใน นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอันใดหลบตาเราหรือเปล่า มันจะมีตัวหลบตาก็มีนะ แต่แล้ว หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ ได้เต็มคุกเลย ว้าว <laughs> เดี๋ยวนะ วนออกมาเดี๋ยวนะ โอ้ นี่ ได้เต็มทุกเลยค่ะนี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ ได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะแกงจืดให้ดูนะคะ